สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับผมตอนนี้ผมอยู่ป๊าดพูดนะผมมากับมาพอกบเลยครับผม กบ ปลาเข็งใหญ่อ้าย ถึงแล้วพี่น้อง ตอนนี้พูดว่าตลาดกกย่างเฮ้ยตลาดนี้ยังแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจัง นั่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ โอ้ย เฮ็ดเฮ็ดพูดนะปิ้งกบปิ้งหยังโอ้มันก็อยากมืดแน่จักหน่อยนะครับเด้อเขาไปเบิ่งทางในก่อนโอ้ เบิ่งเนี่ยพูดนะโอ้ย เออเฮ็ดอีแม่เราคือหลายแท้จักบาทนี่แม่
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวเด้อครับเด้อเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ เพิ่นเริ่มตลาดอีหยังนะแม่เนี่ย
ตลาดปลากกย่างค่ะ
ตลาดปลากกย่าง อำเภอ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลเฮาแหละครับผม
จ้า
เคยมาจักเทื่อผ่านมาเบิ่งนะโอ้ยหมากสีดา
เฮ็ดปัวกับแปดสิบแม่ สีดาสี่สิบบาทจ้ะ
สีดาสี่สิบบาทเด้อครับเด้อบางแนวโอ้ยเห็ดแม่ไข่มดแดงก็ยังมี
ไข่มดแดงแปดสิบ
ครับ
หัวเป้งเมดแล้ว
หัวเป้งหมดแล้วเหลือแต่ไข่มดแดงโอ้ยเห็ดปวกเลยครับเห็ดปวกเท่าไหร่มื้อนี้
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทเด้อครับเด้อ ตลาดกกย่างอำเภอม่วงสามสิบเด้อเนาะครับเนาะ
ค่ะนี่เฮ็ดผึ่งหวาน
ตลาดกกย่างอำเภอม่วงสามสิบ โอ้ยเห็ดเผิ่งหวานแล้วจักบาทครับเห็ดเผิ่งหวานน่ะ
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทโอ้ยเรา
สองขาร้อยห้า
เราเลี้ยงงามงามนะครับ
เฮ็ดผึ่งเขาใหญ่
เห็ดไข่ก็งามขนาด โอ้ย มันซ่อนเด้อครับเด้อเขาว่ามาพอเห็ดเห็ดเผิ่งเฒ่าเห็ดโอ้เห็ดหลายอย่างเด้อครับ หลายอย่างหลายแนวเขามาเลาะเบิ่งได้ <laughs> แนวอยู่แนวกินบ้านเฮานี่ล่ะตลาดขายเห็ด
แม่
ข้างทาง
จ้ะ
นี่นะครับ
ไหนให้เราบ่แปด
โอ้ ยพูดนะเออโอ้ปอเราก็มีโอ้ยเตาซ่อนล่างให้เรียบร้อย
มันดอก
หลายเด้อครับเด้อหน่อไม้ก็มีอันนี้มันหยังนะพ่อ ขิงป่า โอ้ย หลายอย่างเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยมาหาเลาะหาเลือกเบิ่งเลือกชมได้หลายอย่างพูดนะ กบก็มี กบก็แถมฮอดผักกะแยง กบหน้าเฮา แถมผักกะแยงน้อยพร้อม โอ้ ตะวันซ่อนเด้อครับเด้อมีอึ่งมีหยังโอ้หลายอย่างครับ หลายหลากหลากแนวมาเลาะเบิ่งได้ครับเนี่ยเพิ่นก็เป็นตลาดมาพี่ล่ะนี่เนาะมีฮอดอึ่งฮอด อึ่งก็ยังมี อึ่งถุงเท่าไหร่นี่แม่ สองร้อยเด้อครับเด้อมีอึ่งนำเด้อ
ไข่มีแต่เงินไข่
อึ่งไข่พร้อม โอ้ยเห็ด แม่นหยังอีกอะนะเห็นกบเห็นเขียดอีกแล้ววะ ฮะ
ไปลงน้องสานี่
มันตะลงแพ้มา
อิหยังนั่นปลาคอ
ปลาลูกคอกไหม ปลาคอหน่อยไหม
บ่เราเรามาใส่นี่มันลงลีบ่
เอาไปลงนะ
ปลาลงลีอีหลี
แม่น
ลงดียังวะ
โอ้ปลาลูกคอก
นี่เด้ปลาเค็งมันก็ลงปลาเค็ง
แต่ว่ามันบ่แม่นลูกคอกเด้อนี่มันซ้ำนิ้วมือเลยเด้อนี่ <laughs> จักบาทล่ะครับนี่ เฮ้ยปลาลูกคอกใหญ่เติบเบิ่งนะจนเป็นปลาคอเหรอ
มันลงมาเย็นค่ะปลาเค็งปลาซิวค่ะร่วมเค็งห้าสิบบาทจ้า
โอ้ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตัวซ้ำนี่มือแล้วเด้อปลาลงลี
อันนี้ถุงละร้อยห้าสิบค่ะแปดขีดค่ะ
กบ ร้อยห้าสิบเบิ่งนะ
มันโลละสองร้อย
เฮ้ย
อันนี้ถุงละร้อยตัวนี้
เบิ่งนะ เป็นจังไหนปลาลูกคอก
นี่ร้ายมัน
มันสิกินหมูติ
อันนี้ร้อย
หมูสิกินมัน เบิ่งเนี่ยกบแม่โอ้ย กบกับกบหน้าบ่ครับน่ะ
แม่นค่ะ
บ่ทันได้หักขาพร้อม
ฝนตกเมื่อคืนแม่น
บ่ทันได้อันหักขาพร้อม
หน้า
มันก็เลยเป็นกบหน้า เบิ่งนะครับพูดน่ะปลาเข็งก็มี เฮ็ดละงอกละโงกโอ้ยตลาดขายของปลานี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าตลาดอีหยังนะครับหม้องนี้ ตลาดกกย่างบ่ครับเพิ่นเอิ้น
แม่นค่ะ แม่นค่ะตลาดเศรษฐีตลาดตอเหลียนี่ล่ะบ่แม่นตลาดกกอก
ตลาด <laughs> เนี่ยโอ้หลายอย่างเลยครับเด้อวัดป่าเครือวันตลาด กกย่างบ่
ตลาดหยังก็ได้หลายแนว
ตลาดหลายแนวเนาะครับเนาะ
ตลาดตอเหลียตลาดเศรษฐีเพิ่นก็ว่าไป
ตลาด ตลาด <laughs> แล้วแต่สิเอิ้น ตลาดเห็ดปลาข้างทางก็แม่นพุ่นนะหลายอย่างนะครับพุ่นนะแนวอยู่แนวกินโอ้มีหลายครับปลาสมปลาแซว มีเบิดของแม่เราพุ่นนะเป็นสินเป็นถุงเป็นโลเป็นสินมีเบิดเลยครับมาเลาะเบิ่งครับพุ่นนะของปลาดอกกระกงกระเจียวผักมีสี่ใบไก่ มีเบิด ละ ย่างไปเบิ่งน้ำกันข้างในพุ่นละครับมันมีหยังอีกแนวทางพุ่น
ซื้อข่อยแหม่ ผักพริกเศร้าบาทจ้า
พุ่นนะ มาทางนี้ก็แม่นเห็ดอีกเห็ดเห็ดเห็ดเมืองในพี่น้องเห็ดปวกแล้วอุ้ย เห็ดปวกงามๆเลยนะครับเด้อ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดไข่กบเขียดโม่ก็มี เห็ดละงูเขียดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่าสิบบาทเทั้งเขียดเทั้งกบหน่อย <laughs> ไปไต่มาใหม่ๆเลยฝนตกคิดรอคิดโปมก็มี ใส่เสียกากหน่อยจักบาทนี่ครับคิดโปมหน่อย
หกสิบบาท
หกสิบบาทเด้อครับเด้อหลายอย่างเห็ดก็มี เห็ดปวก เห็ดลาโงกมีเบิด เขียดเล่า นะพี่น้องมึงนะ มีหลายอย่างเลยหลายแนวครับผม เงาะเมืองใดนี่ล่ะเพิ่นว่าตลาดข้างทางตลาดกกย่าง ตลาดอาหารป่า มีหลายอย่างหลายแนวครับผม นะ นะครับ บรรยากาศก็สิมืดๆแน่จักหน่อยครับเพราะมันเป็นเพิงอยู่ใต้หลังคานี่ล่ะ เพิงข้างทางนี่ล่ะครับผม บรรยากาศก็สิยาวไปพุ่นละ อ่า อันละจักบาทนะครับนี่เขากีหน่อย
จ้า
อันละห้าบาท
บันละห้าบาทก็ก๊อกแก๊กแอ๊กเลย
ก้อนละห้าบาท เอาจักสี่ก้อนดูครับตะเปาะแต่แปะ อันยังสี่เลยครับไม่เท่าใดเนี่ย
อันรุ่นเส้นสิบห้าจ้า
คุณเส้นสิบห้า
อันเขานี่ยี่สิบอันนั้นสิบห้า
อันนี้อีหยังเพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะนี่
หมูข้าวกับหมูวุ้นเส้นค่ะ
โอ้
ใส่เส้นอันนึงใส่
นะครับหลายเอาแต่ข้าวกีนี่แหละ ข้าวกีเราก่อนพี่น้องไข่ละห้าบาทเป็นตะหักเด้ คำละอันละคำ <laughs> คือตะหักคือผู้ขายแล้วอะตัวปูที่เปี้ยอยู่เนี่ยขายแล้วขายอยู่นี่ละ ข้าวกีหน่อยแม่ แนวอยู่แนวกินนี่ล่ะบ้านเฮา ครับ
เอาที่เราจะสองหน่วย
นะผลหมากลากไม้ เอาสิดาที่เขาไปแบ่งกัน ผู้น่ะวู้เลยตั้งวัดจักถุงจักหน่วยผู้น่ะ ผู้น่ะ สองถุงห้าสิบมันก็สิถือถุงละยี่สิบห้า นี่แหละเอาสี่หน่วยนี่แหละเอาเอาเอาใส่น้ำเนี่ยครับ นะเอาสิดาเรา
กันมาหมอบอก
สามถุงไอ้ถุงละสามสิบสองถุงห้าสิบบาทเอา ไป ว่าเบิ่ง เมื่อเสียวลำไย หลายอย่างนะครับมาโซนนี่พักมีสีใบงามงาม ลำหยอกลำไย
พักพักมีสี่ใบนี่ขึ้นแนวไหน
มันก็มีสีใบ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง แม่นยังอีกกันนะ
อึ่งด้วยนี่
หืม
ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับราคา ร้อยห้าสิบ
มันคือมีเนาะ
เออมีอึ่งเลย
มันเริ่มมีอยู่
เอาแม่เอาไปปล่อยไหม
<laughs> ปล่อยใส่ใส่
ฮะ
ปล่อยใส่ใส่
ปล่อยไปคู่สารดิ
บัว <laughs> เรื่องพี่น้องมันบัว
แค่ผ่านที่แม่นี่
สิบบาทจ้า
ครับ
รักรักมาซื้อนี่ให้ไอ้เนี่ย
แต่มันมากกากสิบบาทอันยังสี่เดือนครับเรื่องเหลืองน่ะ
ขนมบักตาล
จักบาทครับนะ
น้ำตาลสาวนี่นี่นี่ตัวนี้
อืม
ฮะ เอาสองอย่างที่เว้ย
<laughs> ซื้อหลายอย่างกินมาเบิดหมดว่ะ
ทั้งนี้ย่านกินบ่เบิดทั้งนี้ย่านบ่อิ่ม
เย้
คือบ่เอาละฮะ คิดว่าท่าน
แนวนี้ไปให้ลูกแล้ว แซ่บเด้ขนม
นี่เด้อันนี้จักบาทครับแม่
เจ้าจ้า
เอาให้ผมก็ได้
นั่นเอากับมาเสียเขากินทำไมเก่ง
ผมสาวบาทแม่นก็ซื้อไปก็กินน้ำกันนี่ล่ะ <laughs> สิยาก
ตลาดกับข้าวตลาดอาหารครับตลาดนี้ก็
มาโซนทางพี่สิแม่นอยู่เนื้อกินเนาะเราเฮ็ดดีอีหลีเฮ็ดเองเลยบ่แม่นี่
แม่นี่
โอ้เฮ็ดเองเด้อครับเด้อแม่นเฮ็ดเอง
นี่นี่นี่ไปซื้อไปซั่วใส่ป่นนี่
แม่หยังอีกนั่น
เห็ดดาโล
เฮ็ดตาโล
ดาโล
พี่บักม่วงแผ่นก็มีเด้อครับเด้อโอ้เราเฮ็ดดีโอ้
เดือ เดือก็มีหาอย่างนี้นี่
บักเดือแถวหิมโขงนั่นแหละ
เดือบ้านเฮา
บักเดือบักเดือหุ่นเฮ็ดตะโลเราเฮ็ดเป็นถุงไว้เรียบร้อยเลยครับถุงเท่าไหร่นี่พ่อ
เราขายถุงจักบาท ห้าสิบบาทห้าสิบบาทซื้อไปสวดใส่ปน
ถุงละห้าสิบบาทอู้ไข่บักใหญ่หนึ่งเนาะ เห็ดตาโล่
สวด
นะ
นี่แนวแซ่บนี่ยุบเลยนี่
โอ้ย นั่นไม่ยังอีก
ยุบเป็นยุบเลยนี่ใส่บักพริกหน่วยยังไง
พร้อมบักพริกงัวขิงไข่ครบเบิด
เป่ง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 
ข้าวเมากันยังมี
ข้าวเมาก็มีบักขามหน่อยก็มี
กุนทั้งหนาเห็ดผอแล้วต้มให้เรียบร้อย
ตลาดอาหารป่าครับตรงขามวัด
โอ้บ่แม่นเห็ดผอเด้ออีหยังก็บักหอยอันบักหอยอันขี้กระต่ายบ่ครับ เพิ่นเอิ้นบักหอยขี้กระต่ายเด้อครับเด้อเบิ่งนะ หอยขี้กระต่ายก็มีกบพุ่นน่ะ ปลายงปลาย้อนแล้วก็มีเบิดไข่เป็ด เท่าก็ยังมี บ่แม่นเท่าไว้ผำถุงละเท่าไหร่ครับ ถุงละยี่สิบบาทเด้อครับเด้อผำเพิ่นเอิ้นว่าผำ บ่แม่นเท่าเด้อ ปลาย้อนก็มีเด้อครับเด้อถุงเท่าไหร่ครับถุงใหญ่นี่ โลนึงบ่ครับสองร้อยเนาะโลละสองร้อยเด้อครับเด้ออันน้อยๆนี่ถุงละหนึ่งร้อยบาทไข่เป็ดก็มี
บอกหอยยังเนี่ยขี่กระต่ายบ่
โอ้ย
หอยหน้าขี่กระต่ายมียังที่ไปโยนลงสาน่ะ
หอยหน้าหอยปังหอยขี้กระต่าย โว้ยมันแต่สิไปโยนลงสาอะไร
เอาลงสาตัวของสาใหม่มันบ่ทันมีหยัง
เออน้อยพุ่นนะ มันสิบ่หนีบ่
สาใหม่ก็คือกันละ
เพิ่นขายเป็นโลบ่ครับเป็นจังไดเนี่ย โลละหกสิบบาทหอยขี้กระต่าย โตพอดีเลย
ยังมาหาเราอูยังหัน
มันเอาไปต้มกิน กำลังหอมแล้วว่ามันเราแกงเห็ด
เฮ็ดยังคือหอมแต่ทั้งใน
มันเป็นหิวบ่เนาะ มันเป็นหิวบ่เนาะเริ่มหอมแล้วแล้ว
ขี่กระต่ายได้ไปหนองเด้อมีเด้อ
ถึงแล้วพี่น้องนี่แหละครับ ก็เดินว่าตลาดขายของ ป่าตลาดของป่ากงย่าง อำเภอม่วงสามสิบครับผมก็สิมีของป่าแน่มี แนวอยู่แนวกินทุกอย่างครับผักผลไม้
เออ
ที่ยังเกาะ
นี่ว่าซื้อแนวในตลาดนี่มีนี่อันนั้น กบนี่ครับช่วงนี้กำลังมี
กบหน้าหลายหลายเนาะ
กบหน้าแล้วก็ใส่ใบบักกูดพอ
พร้อมต้ม
เทวดากบเทวดา
กบเทวดา พักกันแย่งพร้อมแล้วแถมพักกันแย่งพร้อมด้วย
แกงใส่ต้มก่อน
นี่โลเท่าไหร่
อันนี้โลร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบบาท
กบใหม่เลย
สนใจกบ
ร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยผำก็มีเห็นบ่น้ำแม่เรา
แตงนี้จานเท่าไหร่จานเท่าไหร่นี่บักแตง
คุณน่ะโอ้ยบักขามน้อยก็มี ขามน้อยเพิ่นใส่ต้มกบบ่แม่ หน่อไม้จักบาทนี่ครับหน่อไม้
ห้าสิบจ้ะ
หน่อไม้แม่เราขายห้าสิบบาท เบิ่งแน่กบแม่ กบเทิงกบเทิงเขียดฝนตกแล้วไปไต่ บ่ได้ทันได้หักขาพร้อม
แม่นบ่ได้หักขา
เทิงกบเทิงเขียดโม่กบหน้าบ้านเฮาคักๆเลยนี่ไต่มาใหม่ๆเลย
แท้ก็จ้ะ
อืมขายถุงจักบาทนะแม่
ห้าสิบ
ถุงละห้าสิบบาทเด้อครับเด้อเบิ่งนะ
มาก็ไปเก่งบอกแล้วสื่อ
เต้นดงเดงดงเดงอยู่
จะบอกจะซื้อกบเมื่อไว้น้องสาเจ้าอยู่คือว่าสื่อเมื่อ
กบอีหยังกบมันสิโอ้มันซ้ำผมมือแล้ว
ตัวนั้นมันตัวน้อยเอา โอ้เอาไปเป็นหมู่กันแหม่
เอาไปเป็นหมู่กันแล้วเบิ่งนะ
เจ้าฮักขาเราบอกเนี่ย
บ่บ่ได้หัก
มีหลายแล้วย่านมันตายเดี๋ยวสิไปหอดนั่นนะ
ต่อเราแล้วขายถุงละห้าสิบ เขาบอกอย่างว่าในเสือกมันซื้อมาเลี้ยงล่ะ
ย่านมันตายนี่เดี๋ยวสิไปหอดเลย มันสิเดี๋ยวลงหมอก่อนลงน้องสาเด้อ ไก่ผำ นะแต่ว่ากบหน่อยหลายหลายเห็นหลายหลานอยู่กบหน่อย เป็นอาหารปลาอาหารอย่างนี้แหละครับ
บ่ได้ปอก ความ
ครับไอ้เบิ่งน้ำกัน เริ่มว่า โอ้นก็ไปเตือนตลาดกงย่างพี่น้องเลยกงย่างคุณนะ
ไข่ผำ
เพื่อเดินตลาดยังก็เอาซื้อเต็มๆดู
ตลาดกกยางอำเภอม่วงสามสิบ
อืมตลาดกงย่างอำเภอม่วงสามสิบ
ตลาดกกยาง อึ่งนี่มีอึ่งงามนี่พี่น้องเอ้ยโลละ โลละร้อยห้าสิบบาทอึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ มนอยู่ในขี้ดินนี่บ่
ไข่
โอ
ไข่บ่บ่ละยาม
้ คืออ่ะมีหอดปลากระแยงเด้ ปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อน หลายอย่างอยู่
ไข่ปูไข่ปลา
หลายยุคหลายอย่าง โอ้ยาวไปทางคุณละ คุณละครับบรรยากาศยาวขึ้นไปพุ่น เลยครับพาไปบ้านน้องมาเลาะเป็นคลิปสั้นๆครับตลาดกกย่างอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับมีหลายอย่างแนวอยู่แนวกินโซนๆที่เขาเขาแรกๆพุ่นก็สิเป็นพวก เห็ดครับพวกเห็ดพวก อาหารปลา ทัดเข้ามาทางไทยๆเนี่ยก็สิเป็นพวกผักผลไม้ แล้วก็มีใหญ่น้ำลายทางกันจังซี่แหละครับอึ่งก็มี นี่นะอึ่งก็ยังมีเด้ออึ่งอึ่ง ปลาน้ำโขงกบเขียด ปลาโขงปลาเคียน นี่เบิดละครับปลาย่อนปลาเนื้ออ่อนผุนไข่ปลา อันนี้เขามามันเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับมันก็อาจสิเบิดแน่ตอนเช้ามันก็อาจสิหลายกว่านี้ครับคุณนะนี่กินนู่นนะกินนู่นกับกิโปมก็ยังมีครับผม อ้าวผมก็สิมันโนหมอกโนไม้ ก็หมากลากไม้ไข่เป็ด กบเขียดหลายครับช่วงนี้เพราะฝนตก ตอนนี้ก็ยังลิ่นๆ ครับ ว่าพี่น้อง นี่ต้นไม้ใหญ่สองข้างทางเลยครับผม นะ ก็จะเป็นตลาดขายของปลา เริ่มตลาดปลาขายของปลาข้างทางตลาดกงย่าง อำเภอม่วงสามสิบครับผม จังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกแค่น้อยครับมื้อนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกลินลิน นะ อ่านี่ละ บรรยากาศ กบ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  เฮ้ย อันนี้มันอึ่ง ครับเห็ดเข้าไปข้างใน
แซ่บไปก่อนหรอวะ
หาอย่าง แม่นหยังล่ะนี่
เพื่อนไม่ค้าแล้วว่าแซ่บก็ซื้อแล้ว
กบยัดใส่ ยัดยัดใส่กบนี่บ่ครับ เห็นแต่บางทีมันเอิ้นอึ่งนี่หยังเกาะ
กบกบยัดใส่กบอีกเรื่องนึง
อึ่งอันนั้นก็มีแม่นบ่ครับอึ่งยัดใส่อึ่งก็มีเด้ออันนี้กบยัดใส่กบ แต่ว่านี่เป็นกบเนาะครับเนาะจักบาทละครับไม่นึงนะ โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดเนื้อกบแล้วก็หมักแล้วก็ยัดใส่ในหั่น เห็นแต่อึ่งอันนี้เป็นกบ <laughs> ไปละเก็บที่บาทย่างฮ้อนๆเลย พูดนะ เห็ดตาโล่ก็มี บักขามหน่อยมาเฉียบมีเบิด ทุกอย่างครับตลาดป่าข้างทาง อำเภอม่วงสามสิบ ให้เดินตลาดกงย่างคือกันครับผม เห็ดหลาย มาแวะได้ครับ